Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday ขอบคุณค่ะ
มาแฮปวีเลตวอเทียนะจ๊ะ
28แล้วค่ะ
Oh my god 28
โตขึ้นแล้วจะทำตัวให้ดีขึ้นยังไงบ้างคะ
จะเป็นเด็กดี
ของใคร
จะเชื่อฟังพ่อแม่อยากได้ฟิลเตอร์นี้อ่ะ
น่ารักใช่มิล่ะ
ฉันจะถ่ายด้วย
เอ้ย โอ้ยมันน่ารักว่ะ Happy birthday นะคะ คิวจังมอลลี่แอลลี่มาให้อินนี่นะคะ มันอร่อยเหรอ
ฮะกูกินวีแกนไง กูกิน clean
อ๋ อสำหรับคนรักสุขภาพ
อุ้ยนัตตี้ค่ะรสที่กูสั่ง
สั่งมาให้หมดเลยจริงๆ
ไม่ กูสั่งสตรอเบอรี่กับกูสั่งมะนาวด้วย
มีมันเจอรสที่มันชอบแล้วค่ะ
ไหน
ไม่ใช่อันนี้
ขอดูฝาดิ ไม่มี กูดูแล้ว มันไม่มี มันมีอันเดียว
อีดีมมึงแย่งของมัน
ไม่ใช่
อีนี่ก็มั่วตลอด
กูจะรู้ได้ไงเราที่กูชอบเหมือนกันแสดงว่า
พวกมึงแย่งของกูทุกอย่าง
เฮ้ยกู
กูจองคนแรกพี่แอม พี่แอม
เดี๋ยวกูเอามาให้กูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
กูบอกมึงในรถตอนมาไปวันเกิดนัตตี้
น้องไหวไหมคะ
ไหวค่ะสบายมาก
แค่ทำ เก็บทรงเก็บทรงแต่จริงๆกูก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะไปทะเลกันนะจ๊ะ ถอนปะไม่เอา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 เดี๋ยวมันงอกกว่าเดิม
หรอ
ไม่จริงกูถอนทุกอันเลย ไม่เอาไม่ถอนไม่เอากลัว
มึงไปเอาความเชื่อนี้มาจากไหนวะก้อย
คิดเอง
บ้า ไม่จริงก้อยเหรอ
เว้เว้เอาใหม่
วีสวยมาก
เว้เว้เอาใหม่
เทวดาวะน่ะ คนนี้แบบชอบวีมาก คนนี้แบบวีเหมือนเทวเหมือน ไปค่ะ ไปค่ะ กูขอให้เพื่อนกูอยู่ต่อมึงแป๊บนึงกูอยากให้เพื่อนกูเต้นกับกูนะ